สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะจ้ะกลับมาพ้อกับนิดเมียฝรั่งบ้านๆเองเนาะพี่น้อง อืมมื้อนี้ก็มาหาก่อนที่จะไปทำงาน <laughs> พี่น้องก่อนที่จะไปทำงาน ตอนนี้ข้างนอกก็ฝนตกจ้ะพี่น้อง อืมมื้อนี้อากาศอึมครึม ไปบอกข้างนอกบ่ได้เลยมื้อนี้ฝนฝนกำลังตกอยู่ ฝนตกช่วงบ่ายจ้ะพี่น้อง มาตกห้ามลัดคนสิไปทำงานน่ะบัดทีนี้ เงือดไหลเบิดคืนบ่ตก มาตกไอ้เวลาคนจะออกไปทำงานนี่เป็นตาซังตาซังเนาะ มื้อนี้แอนสิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์เนาะจ้ะพี่น้องคอมเมนต์ อ่ามีคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาก็ข้อยรู้สึกว่าคอมเมนต์นี้เป็นที่น่าสนใจนะพี่น้อง ก็เลยอยากเอามาเว้าเนาะคอมเมนต์ใดที่ เป็นที่น่าสนใจข้อยจะดึงมาเว้าเด้อพี่น้องอยากมาเว้าอยากมา อธิบายอยากมาชี้แจงสู่ฟังถึงแม้ว่าข้อยจะบ่แม่นว่าจะผู้รู้ผู้รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็เอาเอาตามความคิดเห็นของข้อยนะพี่น้องสิมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นแบบใดแบบใดเนาะ คอมเมนต์เพิ่นเขียนว่าว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเพิ่นว่า ฝรั่งที่ไปไทยจะจนนะพี่น้องที่จะไปหาเอาเมียคนไทย เนาะ เขาบอกว่าจะเป็นฝรั่งที่จนเนาะ แล้วก็ กะ บ่เข้าใจคือกันคำว่าจนของเขานี่มันหมายถึงว่าจั่งใดโอ้ยฝนตกแฮงแล้วพี่น้อง เสียงก็อาจจะมา รบกวนเนาะจ้ะอืม ไม่เข้าใจว่าคำว่าจนที่เขาคอมเมนต์มานี่มันว่าจั่งใด <laughs> มันหมายความว่าจั่งใด จนนี่ความความหมายของข้อยนี่ข้อยจะว่าจนแบบไม่มีข้าวกินเด้พี่น้อง ไม่มีข้าวกินไม่มีเงินแบบอดอยากปากแห้งบ่มีบ้านอยู่นะพี่น้องอืมไม่มีบ้านอยู่ไม่มีข้าวกิน อืมถ้าเขาจนแล้วเขาจะไปไทยเฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง เออเขาจะไปไทยเขาจะมีเงินไปไทยบ่ เนาะ ความคิดของข้อยนี่คือว่า ถ้าเขาได้ มีโอกาสไปไทยบ่จนจ้ะพี่น้องอืม บ่จนแล้วก็บ่รวยเนาะจ้ะคนที่ ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวไทยจะสิว่าเขาจนจ้ะพี่น้องอืมแล้วก็ อย่าว่าแต่ฝรั่งจนเด้อจ้ะฝรั่งรวยก็มีเยอะแยะจ้ะพี่น้องอืมอันเจ้าเคยเห็นบ่ที่เมียฝรั่งที่เขามาทำ YouTube ยูทูบเบอร์ เออเขาได้ผัวรวยก็มีได้จ้ะพี่น้องอืมหลายคนเลยทีเดียวที่ได้สามีรวยอืมได้สามีรวยมาแล้วแบบ ฐานะแบบ เป็นเจ้าของกิจการก็มีเยอะแยะไปจ้ะพี่น้องอืมก็แล้วแต่ว่าดวงเขาจะ เจอแบบไหนเนาะอย่าไปว่าให้กันอย่าไปว่าให้เขาพี่น้องอย่าสิว่าฝรั่งจนไปหาเมียคนไทยอืมแล้วก็ ก็คำว่าจนน่ะ ถ้าสิคิดว่าจน จนคือเจ้าว่า แม่นแล้วไปหายืมเงินไป ก็สร้างเถอะพี่น้อง อืม ถ้าคำว่าจน ถ้าคิดว่าจนแบบนั้น เขาสมมุติว่าผู้ใดได้มีโอกาสมาบ้านเขานะพี่น้อง เออ จนก็เอาโลด จนปานใดเอาก็คุ้มคือเก่าจ้ะพี่น้อง เออ ถึงแม้ว่าฝรั่งคนนั้นจะจน เอาก็คุ้มคือเก่า คุ้มอีหยังวะติ <laughs> คุ้มคือว่าถ้าเขาได้มีโอกาสได้ support เฮา ได้มาประเทศเขา ได้มาบ้านเมืองเขานะพี่น้อง อืม มายกตัวอย่างคือข้อย กะ ไอ้ไม้นี่ก็บ่รวยจ้ะ แล้วก็บ่จน ก็คนที่มาคอมเมนต์ก็อาจจะว่าจนก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าบ่จนเด้จ้ะ ก็ยังมีบ้านอยู่อยู่ อืม ยังมีบ้านอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเช่า ก็ยังมีปัญญาเช่าบ้านอยู่จ้ะพี่น้อง อืม ข้อยกว่าจะได้มาทำงานนี่ก็เจ็ดเดือนเนาะ มาอยู่แบบมาเกาะ มาเกาะสามีฝรั่งกิน เขาก็ยังมีปัญญาเลี้ยงดูอยู่พี่น้อง มีปัญญาเลี้ยงดูซื้อข้าวซื้ออาหารไทยให้กิน ก็บ่ละบ่ถือว่าจนเด้พี่น้อง เออ คือว่าเขาได้ support เฮามา เฮาได้มาบ้านเมืองเขา จะบอกว่าเฮาโชคดีมากพี่น้อง คือข้อยโชคดี อันนี้มายกตัวอย่างคือข้อยเนาะ โชคดีคืออิหยังวะติ คือว่าข้อยเปรียบเทียบชีวิตสมัยอยู่เมืองไทยพี่น้อง ข้อยทำงานว่าซั่นเนี่ย ตั้งแต่ยังบ่ได้สามีฝรั่งเนาะ ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ทำงานแบบไม่ได้หยุดได้หย่อน ทำงานโรงงานนี่พี่น้อง ทำสิบสองชั่วโมง เดือนหนึ่งน่ะแทบจะไม่ได้หยุดจ้ะ อืม แทบจะบ่ได้หยุด ได้เงินเท่าใด ไม่ถึงสองหมื่นนะพี่น้อง พอมาอยู่นี่ ผัวฝรั่งจนนี่ล่ะ <laughs> คือที่เจ้าเว้านี่ล่ะ เขาเอาเฮามาอยู่นำ อืม เขา support ได้เอาเฮามาอยู่นำ ได้เอาข่อยมาอยู่นำ เดือนหนึ่งน่ะพี่น้อง ได้หลายกว่าเมือง เมืองไทย ได้หลายกว่าเมืองไทย สองเดือนที่เฮ็ดงาน เนาะ คิดเบิ่งว่ามันคุ้มบ่ เออ แล้วก็บ่แม่นว่าจะมาเพื่อมาทำงานมาหาเงินอย่างเดียว ทุกอย่างประกอบอยู่นำกัน ความรักการงานการเงิน มีความสุขจ้ะพี่น้อง อืม อย่าสิว่าแต่เขาจนนะพี่น้อง คนรวยก็มี คนจนก็มี แต่ว่าให้ข่อยนี่ ความคิดข่อยนี่บ่จนจ้ะ ถ้าเขาได้มีโอกาสไปไทยนะ ยังไงก็ดีกว่า เมืองไทยอยู่แล้ว คนจนบ้านเขา <laughs> คือเจ้าว่านั่นล่ะเนาะ อืม แล้วพี่น้อง อย่าเลยอยากมาเว้าอยากมาอธิบายสู่ฟัง คนที่เขาได้ผัวฝรั่งรวยเยอะแยะ เยอะแยะมากมายเลยจ้ะพี่น้อง อืม ก็คือกันกับผู้หญิงไทยเราเป็นหยังคืออยากได้ผัวฝรั่ง คือกันกับเขาคือกัน ผู้ชายฝรั่งเป็นหยังเขาคืออยากได้ผัวไทย ความคิดคือกัน <laughs> ขออภัยก็เว้าผิด เป็นหยังเขาคืออยากได้เมียเมียคนไทยเนาะอย่าสิว่าแต่คนจนเท่านั้นที่อยากได้เมียคนไทยไปหาเมียคนไทย เพราะว่าฝรั่งเขาไม่เอาแล้วบ่แม่นจั่งซั้นเด้อพี่น้อง เจ้าคิดผิด เจ้าคิดผิดจ้ะพี่น้อง คือว่ามันก็คือกันกับผู้หญิงคนไทยคิดว่าเป็นหยังคืออยากได้ผัวฝรั่งก็บ่แม่นว่าเพื่อที่จะ อยากร่ำอยากรวยอยากมีเงินอย่างเดียวก็หลายคนหลายความคิดนะพี่น้อง อืม คนรวยเยอะแยะจ้ะพี่น้อง ฝรั่งฝรั่งรวยเยอะแยะอีหลีจ้ะ ฝรั่งที่เขามีเงินหลายๆเออ เขาเฮ็ดงานได้เดือนละตก เป็นแสนเป็นล้านก็มีจ้ะพี่น้อง เยอะแยะมากไปเนาะอย่าสิไปคิดว่าแต่ที่เขาได้เมียไทยที่เขาไปหาเอาเมียไทยอยู่กูอยู่ประเทศไทยเราน่ะพี่น้อง อย่าสิไปคิดแต่ว่าฝรั่งจนเด้อจ้ะเปลี่ยนความคิดใหม่เด้อพี่น้องอืมเปลี่ยนความคิดใหม่เนาะ ถึงว่าจนที่เขาเอาคนไทยมาอยู่ก็เอาโลดจ้ะพี่น้องอืมเจ้าได้มีโอกาสได้มาเมืองนอกเมืองนาได้มาทำงานหาเงินน่ะ มันดีแล้ว แต่ก็มีอีกเมียฝรั่งหลายๆคนที่ได้เป็นเมียฝรั่งแล้วบ่ได้ทำงานน่ะก็มีคือกันจ้ะพี่น้อง อันนั้นคือว่าแล้วแต่ อ่า ครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะสามีเขาสามารถ support ดูแลแล้วก็อีกอย่างบางคนก็อาจจะติดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงอิหยังก็แล้วแต่เนาะเขาก็บ่ได้มีโอกาสได้ไปทำงานหรือว่าบางคนบ่ติดอิหยังสามีบ่ให้ทำงานก็มีจ้ะพี่น้อง อืม มันก็แล้วแต่ชีวิตไผชีวิตมันนะจ๊ะนั่นล่ะก็อย่าสิไปว่าเขาจนนะจ๊ะพี่น้อง อืม คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะค่ะมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ